ขณะนี้ เวลาบ่าย 4:20 น.ที่ เขตห้ามล่าสัตว์ป่าบึงบรเพชร จังหวัดนครสวรรค์ ดวงอาทิตย์ ถูกปิดสนิท เรียบร้อยแล้ว ครับท่าน บ้านเรา.tv พยายามเต็มความสามารถ ที่จะ ทำให้ฝนตกในฤดูร้อนปีพ.ศ. 2559 ด้วย หลักการด้านวิทยาศาสตร์ สาขาฟิสิกส์ เพราะฉะนั้น สิ่งเหล่านี้ถ้าเกิดขึ้น เป็นของแท้ เป็นของจริง ชาวโลก ก็ ไม่ต้องสงสัยนะว่า คนคนหนึ่งสามารถทำให้ฝนตกได้ โดยไม่ต้องใช้เงินงบประมาณ ของแผ่นดินแม้แต่บาทเดียว หากเป็นไปเช่นนั้นขอให้ ทุกท่าน อนุโมทนาสาธุร่วมกัน